รู้ไหมครับว่าผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยไม่สามารถสมัครสอบเป็นตำรวจได้นะครับผม เรื่องนี้มาจากข่าวที่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการเปิดรับสมัครสอบตำรวจจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อัตราในปีนี้คือ สองพันหกสิบแปด นะครับผม เอ่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็จะมีเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเอกสารออกมานะ ผมอ่ะก็เลยไปอ่านผนวกขอ ผนวกขอเนี่ยคือกลุ่มโรคนะครับผมกลุ่มโรคที่ห้ามสมัครสอบก็คือต่อให้คุณสมัครเข้าไปเนี่ยก็จะไม่สามารถเป็นตำรวจได้นะครับผม โรคติดเชื้ออันนี้น่าสนใจนะ โรคติดเชื้อเนี่ยมี HIV ด้วย ติดเชื้อเรื้อรังระยะรุนแรงเนี่ยเป็นอันหนึ่ง แล้วก็โรคเอดส์หรือติดเชื้อ HIV เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งนะ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ติดเชื้อ HIV เนี่ยมัน มันเป็นเกณฑ์จริง ๆ หรือเปล่าในการที่ทำงานตำรวจไม่ได้ถูกปะในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมเข้าซึ่งแล้วก็เจอก็คือ กลุ่มที่เป็นตำรวจหรือเป็นทหารเองเนี่ย อย่างเช่นทหารเกณฑ์เนี่ยมันมีสถิติชัดเจนมากว่าพอเข้าไปในในค่ายทหารปุ๊บเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการติดเชื้อ HIV ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็มีอัตราการติดเชื้อ HIV จากการเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยสูงพอสมควร ซึ่งกองทัพบกเองเขาก็ดำเนินการของเขาเนาะ จริงๆมันมีการร้องเรียนแล้วก็ดำเนินการให้ให้กรรมาธิการตำรวจเนี่ยดำเนินการถอดการคำว่าติดเชื้อ HIV ออก เพราะมันเป็นการตีตีตีรวมเนาะว่า ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะปกติติดเชื้อ HIV แต่ว่ามีข้างในมีเชื้อไวรัสเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำงานเป็นตำรวจได้ถูกไหมในขณะเดียวกันสิ่งที่เราเจอก็คือ พอมีคนมาขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่เราเจอเลยก็คือตำรวจเองนั่นแหละ ที่พอเข้าไปทำงานปุ๊บก็ติดเชื้อ HIV คำถามคือทำไม standard มันไม่เท่ากันล่ะ คนมีเชื้อ HIV จะเข้าไปสอบเป็นตำรวจสอบไม่ได้ แล้วคุณก็รู้ว่าตำรวจทุกวันนี้ก็หายากแล้วก็ขาดแคลน แต่ทำไมคุณ <laughs> เลือกที่จะไม่รับผู้ติดเชื้อ HIV get ใช่ปะในขณะที่การเป็นทหารเกณฑ์นะเขาตัด HIV ออกจากสารระบบว่าเออไม่รับแล้ว กับสองคือโรคกระเทยเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าในกองทัพบกเองก็มีการถอดโรคกระเทยออกออกไปแล้วด้วยนะ แต่ตำรวจไม่อัปเดตไม่อัป patch อะไรเลย ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> นะครับผม อันนี้ก็เลยบอกมาบอกว่าผู้ที่มีเชื้อ HIV หรือผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยไม่สามารถสอบเป็นตำรวจได้นะครับ ฝากไว้ด้วย